Mr.Man สวัสดีครับ วันนี้เสนอโต๊ะเล็กขนาดจิ๋วนะครับ อุปกรณ์มีสองอย่างนะครับ ไม้ไอติมกับกาวร้อนนะครับ ครับ ขั้นตอนวิธีแรกนะครับ การทำก็นำตัวไม้ไอติมที่เราทานเสร็จแล้วนะครับ หรือว่าไปซื้อมากล่องละ ยี่สิบ บาท แล้วก็เอามาจัดเรียงนะครับ ตามขนาดที่เราต้องการนะครับ อย่างของผมนี่ใช้สองอันนะครับ เป็นสำรองที่นั่งนะครับ แล้วก็ใช้กาวร้อนกดเข้าไปหนึ่งจึ๊ด แล้วก็อีกข้างหนึ่งก็ให้เท่ากันครับผม แล้วก็วัดขนาดลงไปแล้วก็วางนะครับ กาวร้อนนี่จะแห้งเร็วมากเลยนะครับ วางไป สองสาม วิก็แห้งแล้ว แล้วก็ต่อมาก็ข้างล่างนะครับ เออใส่ไปเพิ่ม โอเค หนึ่ง สอง สาม สี่ ปึ๊บ ปล่อยวาง ตั้งไว้ แล้วก็มาจัดเตรียมตัวฐานข้างบนนะครับ ที่เป็นชุดโต๊ะนะครับ อันนี้ผมใช้หกอันนะครับ แล้วก็มาวัดขนาดตัวที่ล็อกฐานข้างบนนะครับ อย่างนี้ใช้สักอันเดียวพอครับ แล้วก็แบ่งครึ่งนะครับครับ จะใช้เป็นตัวล็อกฐานทั้งหกอันเป็นฐานโต๊ะขอบบนนะครับ ใส่กาวร้อนเข้าไปขั้นตอนวิธีการทำนะครับ ใจเย็นนะครับ ไม่ต้องรีบ แล้วก็ค่อยค่อยทำนะครับ เพราะว่ากาวเนี่ยมันแห้งไว ถ้าโดนมือเราเนี่ยมันจะติดเหนียว ก็วางไปอีกอันหนึ่งโอเค เรามันแห้ง ทีนี้ก็มาทำตัว ตัวยึดฐานบนกับที่นั่งนะครับ อันนี้ก็เติมกาวเข้าไปเพื่อความแน่นของขอบนะครับโอเค ตัวต่อไปก็มาวัดขาตั้งกันนะครับ อันนี้ก็แล้วแต่นะครับว่าจะเอาฐานกว้างหรือฐานสูงนะครับ วัดเทียบๆ อันนี้ก็ติดกาวร้อนไปด้วย วัดไปด้วยนะครับแล้วก็ทำอีกแบบนี้อีกอันหนึ่งนะครับ เพราะว่าสองข้างเราจะใช้เป็นตัวฐานล็อกซ้ายขวา ก็วัดจากอันเดิมก็ได้นะครับ ขนาดจะได้เท่ากัน ครับ เรียบร้อยนะครับ พอเราได้สองอันแล้วนะครับ ทั้งหมดเป็นสี่ชิ้นนะครับ แล้วก็เอามาฐานนะครับ มาต่อกับตัวขาตั้งที่เป็นที่นั่งนะครับ มาวัดกึ่งกลางของฐานที่นั่งก็ติดกาวร้อนตรงขาล็อกไปนะครับ ปึ๊บ ติดสองฝั่งเลย ปึ๊บ ก็รอกาวแห้งสักแป๊บหนึ่งแล้วก็ไปติดตัวฐานข้างบนต่อนะครับ ปึ๊บปึ๊บ ติดล็อกไปทั้งสี่มุม แล้วก็จากนั้นก็เอาตัวที่นั่งนะครับ มาเซตคู่กับฐานข้างบน ปึ๊บ จะได้พอดี โอเคครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ โต๊ะเล็กขนาดจิ๋วไซส์มินินะครับ น้องๆสามารถทำเองได้ง่ายๆเลยนะครับ แต่ระวังตัวกาวร้อนนิดหนึ่ง โอเคครับ มิสเตอร์แมนขอขอบคุณครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม Mr.Man ด้วยนะครับ